กำลังจะไปตัดกล้วยนะคะไปตัดกล้วยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพามาตัดกล้วยนะคะ ตัดกล้วย มารับกล้วยไปขายนะคะ อันนี้สระน้ำนะคะที่ คุณเคนะคะสวนกล้วย แก เอาไว้ทำ รดกล้วยนะคะตลอดปีสระยังเต็มอยู่นะคะดูระบบน้ำค่ะ ปั๊มขึ้นนะคะจากบ่อบาดาลนะคะ โซล่าเซลล์ปั๊มปิง แล้วก็ ขึ้นไปแท้งนะคะ อยากจะมีอยู่2แท้งเนาะคุณเคเนาะ อันนั้นเป็นโซล่าเซลล์นะคะที่ทำเนาะ เราก็มาดูไว้ Alexander Farm ก็มีโซล่าเซลล์มีสระพลาสติกแต่ยังไม่ proper ยังไม่ทันสมัยเหมือนแบบคุณเคนะคะ ค่ะ ปั๊มลงสระนะคะ ลงสระนี้ แล้วก็มีปลาด้วยนะคะ อันนี้เป็นปลาคราฟนะคะปลาคราฟหรือเปล่า Very nice นะคะ น้ำเต็มสระแล้วก็ปั๊มตลอดเวลานะคะ จากโซลาร์เซลล์ด้วยไม่มีไฟฟ้านะคะ น้ำเนี่ยเขาปั๊มตลอดเลย ปั๊มจากบ่อ
Enough for the water one.
One dam enough, but in the dry season the water
ครับ
going out. Plastic.
จากพลาสติก
Yeah.
ระวังมันหักนะ น้ำหมักนะคะ จุลินทรีย์นะคะที่ใช้รดต้นกล้วยเนาะ บ่อปลานะคะบ่อปลาหมอค่ะแต่ไม่เห็นปลาหรอกนะคะแกบอก ดีนะคะดีมากเลยค่ะ วันนี้ได้มาตัดกล้วยนะคะอีก อันนี้ต้นอะโวคาโดนะคะ ก็จะแนะนำให้เสียบยอดนะคะ เดี๋ยวจะมาเสียบยอดให้คุณเคนะคะ มาดูก่อน เทียนหยด อันนี้เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงเนาะ ปลูกดอกไม้นะคะ แล้วก็มีเถียงนาน้อยนะคะ
อยากกินกล้วย ผมอยากกินกล้วยครับ
ไป
Weld another one,
น้องอเล็กอยากชิมกล้วยนะคะ
welding together, and then they move, and then they bring all the roll of the plastic here,
อ่า
and then the backhoe,
อเล็กอยากกินกล้วย
เอาเลยครับเลยครับ
the backhoe standing this side, and they put the rope across the dam,
อ่ะโชว์
อืม
and then the plastic here have the
หน่อย
หอม
หอมเหรอ กล้วยหอมทองแท้
อ่าฮะ
and then the backhoe pulling up.
It's big for the bamboo. How
Big size, yeah.
big big size?
How taste like?
This one,
How many bamboo? How many?
อร่อยมาก
Two.
the width, I think together,
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตัดกล้วยกันนะ คะ
maybe 10 meters.
อันนี้กล้วย6 เดือนครับผม
อ๋อ
6 เดือนปกติอายุของเขา6 เดือนแล้วก็รออีก2 เดือนกว่าจะแก่
6 7 8 8 เดือน
ใช่ แต่นั้นอันนั้น10 เดือนอันนั้น 10 เดือน
Darling 8 month 8 month ฮะ
ครับ
Uh-huh.
Same avocado.
อ๋อ วิธีตัดคุณจะตัดยังไง ดูวิธีตัดกล้วยนะคะ
เอ่อ เดี๋ยวผมไปเอาบันไดมาตัดตอนนี้
อ๋อ มันต้องใช้บันได
บันไดเพราะสูงมากเลยครับ
ต้องมีบันไดใช่ไหมคะ
อันนี้มันสูงเกินไปปกติเราผมไม่ได้ใช้นะฮะบันไดแต่ว่าฝั่งนี้มันสูงเพราะว่าเราจะต้องปลูกเชือกสองที่สองที่คือตรงนี้แล้วก็ด้านบนที่เราจะต้องปลูกไว้เพราะว่ากันลมฮะ
ค่ะ ค่ะ
We hold something or not?
อย่า
นะฮะเชือกมันจะผูกตรงนี้เราจะต้อง
อ๋อ เชือกผูกแล้วมันก็จะยืดลงมาไม่ติดดิน
ใช่เชือกเนี่ยเราผูกไว้เพื่อกันลมฮะ
อ๋อ
มันจะ โอเคต้องนะ ก็ตรงนี้เราก็ต้อง
Aha, just cut.
เทคนิคก็คือเราก็ต้องเขียนตรงนี้
อ๋อ เฉียนตรงกลางก่อน วิธีตัดกล้วย
ครับ
อ๋อค่อยๆ
ครับ
ตรงกลาง
ต้องช้าๆ slow นะฮะ
ช้าๆ slowly
อืม
Yeah, to make the weight come down.
ครับ
อ่าฮะ
Be clever, eh?
อย่า
เขาก็จะลงมาอย่างนี้
Otherwise falling.
อ๋อ ค่อยๆอ๋อ
เขาก็จะลงมา
อ๋อ รู้เทคนิคแล้ววิธีตัดกล้วยนะคะ
ครับ
ต้องตัดตรงกลาง อ๋อ ตัดค่อยๆ
ครับ
ค่อยสีนเท่าละหน่อยละหน่อย
ครับ เขาก็จะลงมา
อ๋อค่อยๆ
ตามนี้ ครับแล้วก็เขาจะมาอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงหน้าอก
ครับอยู่ช่วงไหล่เรา
อยู่ช่วงไหล่ อ๋อเอาไหล่
ครับอยู่ช่วงนี้
put shoulder
ครับ
Mm-hmm.
อ่าฮะ
ช่วงไหล่เรารับไว้
ค่ะ
ครับ ระวังนะฮะ
ค่ะ ชึบโย
Whoa.
โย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  โอเค โอเค
นี้ถ้าพี่จะเป็นเครือก็ชั่งน้ำหนักก็ได้เลย
ค่ะ Like a one week ripe.
Mm-hmm.
Yeah, I will.
หายไปลูกหนึ่งก็ไม่เป็นไรเพราะมันเป็นปกติของมันนะฮะปกติของ
โอเค
ตัวกล้วยมันจะไม่สมบูรณ์
ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างนะฮะ
ป่ะ
เดี๋ยว
แล้วจะได้ขนขึ้นพี่รีบ
ครับ
บอกให้มาแต่เช้าพี่ตื่นแต่ตี 3คุณสิมาหล่ะแกช้า
How about mosquito from the
ไลฟ์ อะไร
banana tree?
ฮะ กินย่างเดียว How many already he eat?
กินครับ
ปลูกกล้วยนะคะ ปลูกกล้วยค่ะ ได้เงินแสนนะคะ ปลูกง่ายนะคะ ปลูก ลองศึกษาดูนะคะ Alexander Farm หรือ Worldnet Farm ก็จะศึกษาไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวไปเตรียมดินก่อน ไถก่อนอะไรเรียบร้อยก่อน แล้วเราค่อยมาไปปลูกนะคะ ช่วงนี้ก็รับไปขาย ขนาดรับไปขายนี่กำไรก็ดีอยู่นะคะ หรือเราจะเป็นทำเป็นกล้วยฉาบกล้วยทอดเนาะ มันแปรรูปได้หลายอย่างนะ ก็จะเอาลองไปแล้วเราก็จะมาซื้อหน่อนะคะ จากคุณเคไปศึกษาไปเรื่อยๆเนาะ เจ้าของฟาร์มเขาก็ใจดีอยู่ใกล้ๆเถียงนาเราเองนะคะ อยู่ใกล้ๆฟาร์มเรา โอ้โชคดีมากเลยเราเนี่ยมารู้จักได้ปลูกอะโวคาโดผสมผสานปลูกกล้วยบ้าง ขายอะโวคาโดเสร็จเราก็มาขายกล้วยเนาะ โอ้ ดีใจจังคิดแล้ว จะได้มีอะไรขายใหม่เข้ามาบ้าง
They have good life. They look how beautiful. There's no garbage anywhere.
Sure. His wife working in Japan too.
Uh-huh.
Ah, he only stay with his daughter.
Uh-huh.
Yeah, and she will come back soon. They will stay together.
They always lived on the farm here. Or
We have house there.
yeah, but
กล้วยไซส์นี้นอกจากเสริงสางแล้วแถวบ้านเราก็จะหายากนะ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ ถ้าเป็นกล้วยของเราก็
คุณเคเอาทับกันได้บ่
ได้ครับ
คุณเคเรียกกว่าอยู่เพียนี่นะคุณเคหมดหรือยังคะ
ครับ เหลืออีกครับผมเคยไว้
ใช่ไหมคะ
โอ้ใช่ครับ
อืม
โอ้ครั้งนี้ก็
มันตัดได้อยู่ในผ้าเยอะอยู่ดีนะแต่ไม่ได้ตัดไง
ครับ ครับเราแต่ละชั้นเราก็ลองทับกันไม่งั้นกล้วยก็จะช้ำนะฮะ
ค่ะใช่
ออกสวนไปเพราะกล้วยมันใหญ่
มันจะไม่สวย
yeah.
ครับกล้วยมันใหญ่
โอ้ยพี่แล้วทีนี้เครือมันล่ะโอเค
เครืออีกเครือนึง
Dad,
เออ มันจะบ่หักบ่ทับ กัน
why we have so much bananas now?
ใส่ข้างในได้ไหมฮะ เอาผ้ารองได้ไหม
คุณเคดูสิ มาจัดให้เนี่ยเอาคุณเคขึ้นมาจัดให้หน่อย โอ้ย
This one?
คนบ่เคยจัดกล้วย
กล้วยมันใหญ่นะฮะไปทับกันอย่างนี้แบบ
โอเค darling
ได้
โอเคนะคะ เสร็จแล้วค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ ปลูกกล้วยนะคะ ปลูกกล้วยค่ะ ได้เงินแสนนะคะ ปลูกง่ายนะคะ ปลูก ลองศึกษาดูนะคะ Alexander Farm หรือ Vernet Farm ก็จะศึกษาไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวไปเตรียมดินก่อน ไถก่อนอะไรเรียบร้อยก่อน แล้วเราค่อยมาไปปลูกนะคะ ช่วงนี้ก็รับไปขาย ขนาดรับไปขายนี่กำไรก็ดีอยู่นะคะ หรือเราจะเป็นทำเป็นกล้วยฉาบกล้วยทอดเนาะ มันแปรรูปได้หลายอย่างนะ ก็จะเอาลองไปแล้วเราก็จะมาซื้อหน่อนะคะ จากคุณเคไปศึกษาไปเรื่อยๆเนาะ เจ้าของฟาร์มเขาก็ใจดีอยู่ใกล้ๆเถียงนาเราเองนะคะ อยู่ใกล้ๆฟาร์มเรา โอ้โชคดีมากเลยเราเนี่ยมารู้จักได้ปลูกอะโวคาโดผสมผสานปลูกกล้วยบ้าง ขายอะโวคาโดเสร็จเราก็มาขายกล้วยเนาะ โอ้ ดีใจจังคิดแล้ว จะได้มีอะไรขายใหม่เข้ามาบ้าง